เครื่องปั้นดินเผาจากดินแดนพื้นที่ราบสู่ดอยสูง ตอนที่สี่ เครื่องเคลือบโบราณของไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานนับแต่สมัยโบราณ เป็นเวลากว่าหกร้อยปี เครื่องเคลือบดังกล่าวได้แก่เครื่องสังคโลก หรือเครื่องปั้นดินเผาศรีสัชนาลัย โดยผลิตจากกลุ่มเตาที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยในปัจจุบัน โดยมีเตามากกว่าหลายร้อยเตาตั้งเรียงรายอยู่บริเวณตลอดแนวแม่น้ำยม มีแหล่งเตาที่มีชื่อเสียงได้แก่ กลุ่มเตาบ้านเกาะน้อยและกลุ่มเตาบ้านป่ายาง คำว่าสังคโลก นักวิชาการรุ่นใหม่ได้ให้ความเห็นว่า น่าจะมาจากชื่อเมืองสวรรคโลก ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโบราณศรีสัชนาลัย ต่อมาเรียกเพี้ยนไปเป็นสังคโลกในที่สุด ในตอนนี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะกลุ่มเตาที่ผลิตเครื่องสังคโลกจากกลุ่มเตาบ้านเกาะน้อยดอกเตอร์ปริวัติธรรมาปรีชากรได้กำหนดอายุของกลุ่มเตาบ้านเกาะน้อย มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย ซึ่งราวกว่าหกร้อยปีผ่านไปแล้ว นับเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องเคลือบแห่งสยาม เครื่องเคลือบประเภทเคลือบสีเขียว ชาวบ้านมักเรียกกันว่าเครื่องถ้วยเฉลียงมอญ บางครั้งเรียกสั้นๆว่าเครื่องถ้วยมอญ มีลักษณะน้ำเคลือบสีเขียวเข้ม หรือสีเขียวมะกอก รูปทรงภาชนะที่พบได้บ่อยคือภาชนะทรงจาน ด้านนอกส่วนใหญ่ไม่เคลือบ รูปทรงแบนมีเนื้อดินสีเข้ม เครื่องเคลือบประเภทนี้นับเป็นเครื่องเคลือบแรกของสยาม ในระยะนี้เริ่มมีการผลิตเครื่องสังคโลกประเภทเขียนลายสีดำใต้เคลือบควบคู่กันไปอีกด้วย หลังจากรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา สังคโลกของไทยมีพัฒนาการของการผลิตลวดลายที่สวยงามหลากหลายและมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ช่วงราวกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงเป็นระยะที่ผลิตเครื่องเคลือบสังคโลกประเภทนี้ เอกลักษณ์ของเครื่องสังคโลก ในระยะนี้คือน้ำเคลือบสีเขียวอมฟ้าที่มีความเงางามโดดเด่น แม้แต่นักวิชาการต่างประเทศ สาขาเครื่องปั้นดินเผาโบราณยังขนานนามให้กับเครื่องเคลือบสีฟ้า ของที่ผลิตจากกลุ่มเตาบ้านเกาะน้อยนี้ว่า คลาสสิกเซลาดอน หรือเคลือบสีเขียวชั้นเยี่ยม นอกจากนี้ มีการขูดสลักลวดลายดอกบัว ดอกโบตัน และลวดลายดอกเบญจมาศ นอกจากเคลือบสีเขียวอมฟ้าที่มีความโดดเด่นสวยงามแล้ว ลวดลายบนเครื่องสังคโลกประเภทเขียนลายสีดำใต้เคลือบ ที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะเป็นลวดลายอย่างที่ไม่เคยพบบนเครื่องปั้นดินเผาจากที่ใดมาก่อน เช่น ลวดลายปลาสองตัวที่หันลำตัวเข้าหากัน หรือแม้กระทั่งปลาจำนวนมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไป ด้วยนโยบายทางการค้าของประเทศจีนที่ปิดประเทศในช่วงต้นราชวงศ์หมิง ประกอบกับเคลือบสีเขียวอมฟ้าที่ต้องตาตรึงใจของผู้พบเห็น จึงเป็นเหตุให้ มีการค้าสังคโลกของไทยได้รับความนิยมจึงได้ส่งออกไปยังนานาประเทศ เช่น ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศบรูไน และประเทศญี่ปุ่น หลักฐานความชื่นชอบในเครื่องปั้นดินเผาสยามนั้น พบได้จาก แหล่งเรือจมภูกวก ปันดานัน และแหล่งเรือจมอื่นๆอีกหลายลำ ในแต่ละลำก็มีปริมาณมากมายมหาศาล เครื่องปั้นดินเผาที่ยังหลงเหลือในระหว่างเรือเป็นจำนวนมหาศาลนี้ เป็นเครื่องชี้วัดว่า เครื่องปั้นดินเผาของสยามได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในช่วงระยะเวลานี้ เครื่องปั้นดินเผาจากกลุ่มเตาศรีสัชนาลัยบริเวณบ้านเกาะน้อยนี้ นอกจากจะผลิตเครื่องเคลือบสีเขียวและเขียนลายสีดำใต้เคลือบแล้ว ยังผลิตเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสีน้ำตาล และแบบไม่เคลือบ การค้นพบเครื่องปั้นดินเผาศรีสัชนาลัยจากกลุ่มเตาบ้านเกาะน้อยเป็นจำนวนมากนั้น สันนิษฐานว่า น่าจะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายเครื่องปั้นดินเผาศรีสัชนาลัยกับของป่า โดยผู้คนบนดอย ผ่านกลุ่มชาติพันธุ์โบราณบนดอยสูง จึงทำให้พบเครื่องปั้นดินเผาสภาพสมบูรณ์และมีคุณภาพชั้นเยี่ยมจำนวนมากจากแหล่งหลุมศพโบราณบนเทือกเขาถนนธงชัย ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของเครื่องเคลือบที่ผลิตจากแหล่งเตาศรีสัชนาลัยบริเวณกลุ่มเตาบ้านป่ายาง อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย หากท่านต้องการทราบรายละเอียดสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือ เล่าขานตำนานเครื่องถ้วยจากสุสานโบราณปริศนาบนเทือกเขาถนนธงชัย